ทางผู้รับเหมาเองเนี่ยเขาทราบในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัส โคโรนา 2019 ดีอยู่แล้ว ซึ่งเขายินดีให้ความร่วมมือ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่เป็นการคัดกรองเพื่อความปลอดภัยของตัวผู้ปฏิบัติงานของโรงไฟฟ้าบางปะกงเท่านั้น เป็นความปลอดภัยของทั้งตัวผู้รับเหมาเองด้วย ซึ่งเขาก็มีความห่วงใยในสุขภาพของตนเอง และบุคคลรอบข้างด้วย
ขอให้มั่นใจนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถึงการที่มีคนเข้ามาทำงานในครั้งนี้นะครับ
มาตรการของโรงไฟฟ้าบางปะกงนี่ค่อนข้างเข้มข้นกว่าที่โรงไฟฟ้าบีกิมที่ผมผ่านมา ครับผมก็ชื่อสาโรจน์ชินธรรมครับ ก็มาจากบริษัท JHM Control and Engineering ครับ ก็ ในครั้งนี้ในงาน Major Overhaul ของโรงไฟฟ้าบางปะกงบล็อก 5 ครั้งนี้เราก็มาเป็น ผู้รับเหมาในการถอดประกอบเครื่องกังหันแก๊สเทอร์ไบน์นะครับทั้ง 2 ตัวนะครับ unit 51 และ 52 นะครับในผมก็มาในฐานะผู้ควบคุมงานของบริษัททั้ง 2 ตัวนะครับพนักงานที่เข้ามาทำครั้งนี้ก็รวมแล้ว 62 คน ล่าสุดบริษัททำงานอยู่ที่โรงไฟฟ้าบีกริมนะครับแหลมฉบังนะครับ ก็เราทำงานอยู่ที่นั่นร่วม 15 วันครับผม ก่อนที่จะเข้ามาที่นี่ครับตั้งแต่เราได้รับการประสานงานนะครับเพื่อเตรียมงานเนี่ยเราก็ได้ส่งรายชื่อนะครับผู้ปฏิบัติงานทั้งหมดนะครับให้กับ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกองกังหันแก๊สและดีเซลนะครับแล้วก็มีไทม์ไลน์นะครับว่าเราทำงานและไปที่ไหนมาในระหว่าง 14 วันก่อนที่จะมาเข้าโรงไฟฟ้ากฟผ.ก็ให้เราได้รับการตรวจนะครับหาเชื้อโควิดก่อนนะครับก่อนที่จะเข้ามาทำงานก็ผลการตรวจเชื้อทั้งหมดนะครับที่เราตรวจเบื้องต้นตอนแรกตอนนี้เราเข้ามา 35 คนนะครับทั้งหมดมีผลเป็นลบนะครับก็คือไม่พบเชื้อมั่นใจได้ครับแล้วก็ ตอนที่เราปฏิบัติงานอยู่ที่โรงไฟฟ้าบีกิมนะครับเราก็ในโรงไฟฟ้าเองก็มี มาตรการนะครับแล้วก็ มีขั้นตอนในการตรวจนะครับคัดกรองก่อนเข้างานตลอดทุกวันนะครับเราวัดอุณหภูมิเราสวมใส่แมส ตลอดเวลา 100% นะครับแล้วก็หลังเลิกงานเราเข้างานตั้งแต่ 7:30 น.เลิกงานอีกทีก็ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งเราก็เข้าโรงแรมนะครับเราก็ไปแค่โรงแรมแล้วก็ ที่ทำงานเท่านั้นมาตรการของโรงไฟฟ้าบางปะกงนี่ค่อนข้างเข้มข้นกว่าที่โรงไฟฟ้าบีกิมที่ผมผ่านมานะครับก็คือมีการตรวจเชื้อ 100% สำหรับพื้นที่เสี่ยงนะครับแล้วก็มีการคัดกรองนะครับแล้วก็มีการ ให้ความรู้อบรมปฐมนิเทศเบื้องต้นสำหรับความปลอดภัยและก็มาตรการในการป้องกันโรคโควิดนะครับ 2019 นะครับ ก็ขอให้เชื่อมั่นนะครับและมั่นใจนะครับในความปลอดภัยของมาตรการของโรงไฟฟ้า ซึ่งเราก็ได้ผ่าน ทางทีมบริษัทเราเนี่ยก็ได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ ก็คือมีการตรวจเชื้อ 100% นะครับ
ครับผมปริญญาปัญญานันท์นะครับหัวหน้ากองรักษาโรงไฟฟ้า พลังความร้อนร่วม ชุดที่ 5 นะครับซึ่งในฐานะหัวหน้าโครงการนี้เป็นงาน Major Overhaul หรืองานซ่อมครั้งใหญ่ของโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมบล็อกที่ 5 ครับ ด้วยเหตุผลความจำเป็นที่โรงไฟฟ้าชุดที่ 5 เนี่ยเป็นโรงที่จะต้องเดิน must run นะครับ
อืม
ความหมายก็คือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องยังเดินช่วยระบบอยู่นะครับและถึงวาระที่จะต้องตรวจสอบและเปลี่ยนอะไหล่ภายในของเครื่องนะครับตามอายุของมันเพราะนั้นเป็นเหตุผลความจำเป็นสำคัญหลักนะครับที่จะต้องดำเนินการให้บล็อก 5 ทำงานซ่อมใหญ่ในครั้งนี้นะครับ สำหรับแผนของโรงไฟฟ้านะครับก็คือโรงไฟฟ้าเนี่ยมีมาตรการในการ เฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโดยแบ่งออกเป็น สามส่วนนะส่วนแรกก็คือ ส่วนคัดกรองก่อนที่จะเข้าโรงไฟฟ้านะคร
อืมั
บมีการคัดกรองนะครับส่วนที่2คือมาตรการที่ใช้ ควบคุมในระหว่างที่ปฏิบัติงานอยู่ในโรงไฟฟ้านะครับส่วนมาตรการที่3ก็คือ หลังจากปฏิบัติงานในโรงไฟฟ้าแล้วกลับที่พักแล้วกลับเข้ามาที่โรงไฟฟ้าใหม่นะครับอันนี้จะมีทั้ง3มาตรการ
คือเรียกว่ามีการดูแลอย่างเข้มงวด
นะครับ ถูกต้องครับขอให้ทุกท่านมั่นใจนะครับในเรื่องมาตรการของโรงไฟฟ้าในครั้งนี้เพราะว่าเราไม่ได้ทำมาตรการอยู่แค่โรงไฟฟ้า อย่างเดียวนะครับเราบูรณาการร่วมกับหน่วยงานนะครับทั้งสองอำเภอนะครับสาธารณสุขจังหวัดนะครับซึ่งจะเข้ามาร่วมกันเขียนเป็นมาตรการเพื่อดูแล การทำงานในครั้งนี้นะครับขอให้มั่นใจนะครับแล้วก็ ไม่ต้องกังวลนะครับถึงการที่มีคนเข้ามาทำงานในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเรามีมาตรการที่ ทั้งคัดกรองนะครับแล้วก็มาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วก็มีการตรวจหาโควิดนะครับหลังจากนั้นเราก็ยังมี แผนการเคลื่อนย้ายคนนะครับตามที่จังหวัดและอำเภอให้คำแนะนำมานะครับสุดท้ายที่จะติดตามก็คือเราทุกคนเนี่ยติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะทุกคน
อืม อือฮึ
นะครับในงานนี้ครับ
สุทธินีเดชผ่องนะคะหัวหน้าแผนกสุขภาพอนามัยโรงไฟฟ้าบางปะกงค่ะ สำหรับมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 นะคะก็จะมีการทำงานร่วมกันเนี่ยหลายภาคส่วน ส่วนแรกก็คือเป็นของโรงไฟฟ้าบางปะกงซึ่งก็คืองานของงานบำรุงรักษา การเดินเครื่องฝ่ายสถานพยาบาลนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เป็นภาคส่วนภาคประชาชนก็มีส่วนเข้ามาร่วมดูมาตรการของโรงไฟฟ้าบางปะกงด้วยและที่สำคัญที่สุดก็คือของส่วนสาธารณสุขของจังหวัดและอำเภอนะคะที่ได้มาร่วมวางมาตรการกับเรา ในส่วนของงานบำรุงรักษานะคะก็ได้มีการประชุมวางแผนร่วมกันตั้งแต่ในการวางแผนงานว่าเราจะมีการเคลื่อนย้ายคนที่จะเข้ามาในพื้นที่อย่างไรคนกลุ่มนี้ที่จะเข้ามาในพื้นที่ของเราเนี่ยจะต้องมีการคัดกรองตนเองเบื้องต้นโดยที่จะต้องมีการแสดงข้อมูลในการเดินทางเข้ามาในพื้นที่ว่ามาจากที่ใดมีการเดินทางผ่านในจังหวัดใดมาบ้างตามประกาศควบคุมของสาธารณสุขค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีการแจ้งมาตรการที่เมื่อเข้ามาในพื้นที่เราแล้วจะต้องมีการปฏิบัติอย่างไรบ้างก็จะเริ่มตั้งแต่การคัดกรองทุกวันก็จะมีการคัดกรองอุณหภูมิการคัดกรองดูอาการว่ามีอาการที่เข้ากลุ่มเสี่ยงกับโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือไม่นะคะเช่นมีไข้มีไอมีเจ็บคอมีน้ำมูกจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสหรือไม่นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีการดูในเรื่องของการเดินทางของแต่ละบุคคลว่าในช่วง 14 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการเดินทางไปในพื้นที่ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อโรคไวรัสโคโรนาหรือไม่หากถ้าท่านใดที่เดินทางมาจากในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 5 จังหวัดก็ได้แก่จังหวัดชลบุรีระยองจันทร์ตราดสมุทรสาครนะคะในบุคคลกลุ่มนี้ก็จะต้องมีการตรวจคัดกรองเพิ่มเติมพิเศษซึ่งอันนี้เป็นมาตรการที่ทางสาธารณสุขอำเภอบางปะกงได้มีคำสั่งให้ทางโรงไฟฟ้าบางปะกงปฏิบัติก็คือให้ทุกท่านที่เดินทางจากพื้นที่ที่ดังกล่าว 5 จังหวัดนี้นะคะจะต้องผ่านการตรวจรับรองสุขภาพว่าไม่พบเชื้อโควิด -19 ค่ะ ที่ผ่านมานะคะทางผู้รับเหมาเองเนี่ยเขาทราบในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัส โคโรนา 2019 ดีอยู่แล้วซึ่งเขายินดีให้ความร่วมมือเนื่องจากว่ามันไม่ใช่เป็นการคัดกรองเพื่อความปลอดภัยของตัวผู้ปฏิบัติงานของโรงไฟฟ้าบางปะกงเท่านั้นเป็นความปลอดภัยของทั้งตัวผู้รับเหมาเองด้วยซึ่งเขาก็มีความห่วงใยในสุขภาพของตนเองและบุคคลรอบข้างด้วยดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทผู้รับเหมาเนี่ยเมื่อเราได้มีการแจ้งมาตรการไปเนี่ยก็ยินดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ในลำดับที่ผ่านมานะคะก่อนที่เราจะมีการเริ่มการทำงานนะคะในงานซ่อมในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้มีการประชุมหารือวางมาตรการว่าทางกระทรวงสาธารณสุขมีความกังวลหรือห่วงใยในมาตรการที่อยากจะให้เราปฏิบัติอย่างไรบ้างอะไรบ้างที่เราได้มีการเตรียมไว้แล้วก็ได้มีการมาประชุมตกลงหารือร่วมกันสิ่งที่ทำได้ร่วมกันนะคะโดยที่เมื่อมีข้อสรุปออกมาแล้วเนี่ยก็มีมาตรการออกมาทั้งหมดเนี่ย8ข้อด้วยกันนะคะก็โดยเริ่มตั้งแต่1ก็คือการจัดทำแผนป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดนะคะ2ก็มีการวางแผนการเคลื่อนย้ายคนของผู้ปฏิบัติงานทั้งผู้ปฏิบัติงานจ้างเหมาแล้วก็ของผู้ปฏิบัติงานของกฟผ.ที่จะเข้ามาในพื้นที่3นะคะก็คือมีการแจ้งมาตรการให้กลุ่มแรงงานดังกล่าวเนี่ยปฏิบัติตามมาตรการภายในโรงไฟฟ้านะคะทั้งเรื่องของ1ก็คือการให้จำกัดที่พักอาศัยไม่มีการเคลื่อนย้ายไปมาข้ามจังหวัด2ก็คืองดเว้นการเดินทางข้ามจังหวัดเป็นรายวัน 3 ก็คือพยายามแยกการสัมผัสระหว่างพนักงานประจำภายในโรงไฟฟ้านะคะกับพนักงานที่มางานซ่อมบำรุงออกจากกันงานใดที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันก็จะพยายามแยกกันโซนการทำงานกันให้ชัดเจนนะคะมีการเหลื่อมเวลาการทำงานกัน 4 ก็คือมีการลดความสัมผัสระหว่างบุคคลและชุมชนให้ได้มากที่สุดก็คือเราได้มีการขอความร่วมมือไปยังผู้รับเหมาและผู้มาปฏิบัติงานของกฟผ.เองที่มาพักอาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบนะคะว่า เมื่อเข้าสู่ที่พักแล้วให้ลดการออกไปในพื้นที่ชุมชนแออัดให้มากที่สุดก็คือเป็นการเดินทางระหว่างที่พักเข้ามาในบริเวณที่เรามีการทำงานเท่านั้นนะคะงดการไปเที่ยวเตะหรือไปนั่งรับประทานอาหารตามร้านอาหารอะไรต่างๆเป็นต้นซึ่งทางผู้รับเหมาและผู้ปฏิบัติงานกฟผ.ก็รับทราบในนโยบายเป็นอย่างดีนะคะ และ4นะคะในสถานที่ทำงานเองเนี่ยเราก็มีระบบควบคุมเรื่องโรคเนี่ยอย่างเข้มงวดอยู่แล้วซึ่งอันนี้เป็นมาตรการที่ทางโรงไฟฟ้าบางปะกงได้มาปฏิบัติมาตั้งแต่ปี 2563 แล้วก็คือเรื่องของการจำกัดคนเข้าคนออกบริเวณทำงานนะคะบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาในโรงไฟฟ้าจะต้องมีการคัดกรองอุณหภูมิคัดกรองโดยแบบสอบถามสุขภาพบุคคลภายนอกที่เข้ามาติดต่อว่ามีไปในพื้นที่เสี่ยงมีอาการสุ่มเสี่ยงของโรคโควิด -19 หรือไม่นะคะ3ต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ซึ่งมาตรการการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเนี่ย เราไม่ได้เพียงแต่วางไว้เป็นมาตรการเท่านั้นยังมีการสุ่มลงไปดูในแต่ละพื้นที่ด้วยว่ามีการปฏิบัติจริงหรือไม่มีใครใส่ใส่ถอดถอดหรือใส่เอาไว้ใต้คางใส่ไม่ถูกต้องถูกวิธีหรือไม่ด้วยนะคะก็จะมีรายงานออกมาจากทั้งจป.หัวหน้างานนะคะสายสืบสุขภาพของทางแผนกความปลอดภัยด้วยนะคะและ5ก็คือเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดจุดร่วมต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำราวบันไดจุดสัมผัสลูกบิดประตูต่างๆโดยที่ทางโรงไฟฟ้าบางปะกงได้มีการจัดเตรียมเกี่ยวกับเรื่องของน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อตามมาตรการของกรมควบคุมโรคนะคะเป็นโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะมีแอลกอฮอล์เจลไว้บริการล้างมือมีแอลกอฮอล์ 70% เพื่อไว้เช็ดถูทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสร่วมต่างๆความถี่อย่างน้อยทุก2ชั่วโมงค่ะนี่ก็เป็นมาตรการที่เราวางไว้นะคะ
คำถามสั้นๆเชื่อว่าทุกคนอยากฟัง ในส่วนตัวหน้าที่ทำงานด้านการแพทย์ด้านสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
มั่นใจ ได้ขนาดไหนเกี่ยวกับมาตรการของโรงไฟฟ้าบางปะกงในครั้งนี้
จากที่เราผ่านมา1ปีนะคะในการระบาดระลอกแรกเนี่ยเราก็พบว่าจากมาตรการต่างๆซึ่งเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งตัวผู้ปฏิบัติงานพนักงานจ้างเหมานะคะครอบครัวผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่เข้ามาติดต่อในพื้นที่ทำให้เราพบว่าโรงไฟฟ้าบางปะกงเนี่ยนะคะยังไม่พบผู้ป่วยด้วยโรคโควิด -19 เลยดังนั้นนี่ก็เป็นข้อยืนยันอันหนึ่งที่เราค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเราทุกคนร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่เราได้วางเอาไว้อย่างเข้มแข็งนะคะ การ์ดเราไม่ตก เราก็จะไม่พบโรคโควิด -19 หรือถ้าพบเราก็จะสามารถคัดกรองและค้นหาคนป่วยเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อได้อย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ